สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องสยองจากคนรุ่นใหม่ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องครูแดง เป็นเรื่องโดยแอดมินเพจคลังสยองครับ เริ่มกันเลยนะครับ เมื่อวานผมไปส่งลูกชายที่โรงเรียน เห็นครูคนหนึ่งกำลังทำหน้าที่จราจร โบกรถให้เด็กนักเรียนและคนทั่วไปข้ามถนน ระหว่างนั้นมีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งยกมือไหว้ครูคนนั้นขณะข้ามถนนโรงเรียน ภาพนี้ทำให้ผมนึกถึงครูกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ครูแดง เป็นครูพละของโรงเรียนม.ต้นที่ผมเคยเรียน พวกนักเรียนแสบๆชอบเรียกว่าครูขี้เมา ทว่าครูแดงไม่เคยกินเหล้าในขณะสอน ไม่เคยมีกลิ่นเหล้าตอนมาสอน ครูจะดื่มหลังเสร็จงานซึ่งก็คือหลังโรงเรียนเลิก และส่งเด็กนักเรียนบางคนที่บ้านอยู่ระหว่างทางกลับบ้านของครู ไอ้ชิดเป็นคนหนึ่งที่เรียกครูแดงว่าครูขี้เมา แต่ก็ชอบซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ครูกลับบ้าน ข้อแตกต่างของไอ้ชิดที่เรียกครูแดงว่าครูขี้เมา ต่างกับเด็กดื้อๆคนอื่นที่เรียกกัน ยิ่งในเวลาต่อมาไอ้ชิดแทบจะเคารพและนึกถึงครูแดงเสมือนพ่อคนหนึ่งเลยทีเดียว ยูเทิร์นหน้าโรงเรียนผมซึ่งเป็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์ ช่วงเช้าและเย็นจะวุ่นวายจอแจมาก โดยเฉพาะช่วงเช้าที่ทุกคนเร่งรีบกันมากกว่า ทั้งที่นักเรียนที่ขับมอเตอร์ไซค์ จักรยาน และยังพวกรถรับส่งนักเรียน มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ ยิ่งช่วงเช้ามืดหน้าหนาวบางวัน เจ็ดโมงยังมืด เพราะหมอกลงจัด มองไกลๆไม่เห็น ครูแดงเลยอาสาช่วยดูแลตรงนี้ทุกวัน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จนเป็นภาพชินตา ครูแดงทำหน้าที่ความเป็นครูอย่างดีเสมอมา จนวันสุดท้ายของชีวิต ตอนนั้นผมเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามแล้ว ไอ้ชิดเจอครูระหว่างที่ตนเองกำลังเดินเร่ขายปลาหมึกย่างในตลาด ครูนั่งกินเหล้ากับเพื่อน ตอนแรกครูไม่เห็นมัน แต่ตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งซื้อปลาหมึกย่างในราคาที่มัดมือชก คือตอนนั้นไอ้ชิดมันขายไม้ละสองบาท แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าไม้ละบาทก็แล้วกัน แล้วก็คว้าปลาหมึกย่างในมือที่เหลือสิบไม้ไปทั้งหมด แล้วโยนธนบัตรใบละสิบบาทลงพื้นให้ไอ้ชิดก้มลงเก็บเอง ไอ้ชิดไม่ได้ว่าอะไรตอนลงไปเก็บ เพียงแต่บอกว่าขาดอีกสิบบาทครับ แต่เขาไม่สนใจ เคี้ยวปลาหมึกคำหนึ่งแล้ววางที่เหลือบนโต๊ะ ตัวเองก่อนจะโบกมือไล่ไอ้ชิดให้พ้นจากโต๊ะ แล้วก็ยกเหล้าในแก้วกระดกจนหมด จากนั้นก็เคี้ยวปลาหมึกต่ออย่างหน้าตาเฉย ครูแดงเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดกับตา ครูยังไม่ได้ลุกตอนที่ไอ้หมอนั่นโยนเงินลงพื้น แต่ลุกและมาถึงทันตอนที่ไอ้หมอนั่นผลักชิดจนล้ม ครูแดงบอกให้เงินเด็กไปเถอะครับ เด็กมันขยันหาเงิน ไม่ได้โกงใครแบบนี้ มึงอย่ามาเสือกเรื่องคนอื่น ไอ้หมอนั่นมันคำราม ผมไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่น พอดีเด็กคนนี้เป็นนักเรียนที่ผมสอนเอง อ๋อ พวกเรือจ้าง หมอนั่นพูดแล้วก็หัวเราะ แต่ก็อย่าเสือกดีกว่า คุณทำแบบนี้เท่ากับโกงเงินเด็ก ไม้ละสองบาท คุณหยิบไปสิบไม้เท่ากับยี่สิบบาท ยังขาดอีกสิบบาท กูบอกแล้วไง มึงอย่าเสือก ผมไม่ได้เสือก อีกอย่างผมพูดกับคุณดีๆแล้วนะ ทำแบบนี้เท่ากับโกงเงินคนอื่นนะครับ ไอ้หมอนั่นไม่พูดต่อ มันเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ครูแดง ความที่ครูแดงสอนพละนักเรียนแทบทั้งโรงเรียน และเรียนวิชาทางพละมาโดยตรง ครูแดงจึงคล่องแคล่วหลบหมัดหมอนั่นทัน และสวนกลับไปหนึ่งหมัด แค่พอทำให้เซไปและหยุด แต่หมอนั่นกลับทำเรื่องที่ร้ายแรงกว่า มันทุบขวดเหล้ากับโต๊ะแตกเป็นปากฉลาม แล้วพุ่งแทงใส่ครูแดง ครูแดงหลบทันเหมือนเดิม แต่หนนี้ครูแดงไม่ได้สวนหมัดกลับ ครูคว้าเก้าอี้ตรงบริเวณโต๊ะฟาดใส่หมอนั่นสองสามทีจนล้มฟุบกับพื้น มันเงยมองและด่าออกมาอีกคำ ครูแดงงัดปลายคางมันด้วยเท้าไปอีกครั้ง มันถึงกับสลบทีเดียว ทั้งหมดนี้ไอ้ชิดเล่าให้ผมฟังอย่างตื่นเต้น มันยังบอกว่าครูแดงให้เงินของครูเองยี่สิบบาท แล้วเดินไปส่งที่แผงปลาหมึกที่แม่กำลังย่างอยู่ แม่เองเมื่อรู้เรื่องรีบยกมือไหว้ครูแดงที่ช่วยไอ้ชิดมันตั้งหลายที เช้ามืดวันรุ่งขึ้น หมอกลงจัด ผมเห็นครูแดงของของเราทำหน้าที่จราจรหน้าโรงเรียนตามเคย ไม่ใช่ผมคนเดียว เด็กอีกนับร้อยคน อีกนับสิบก็เห็น เพียงแต่แปลกที่ปกติครูแดงจะอยู่ในชุดครูพละ คือกางเกงยางยืดสีน้ำเงิน ขลิบขวา ขลิบขาวสองเส้น กับเสื้อพละสีแดงของโรงเรียน แต่วันนั้นครูแดงกลับใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีน ซึ่งเป็นชุดที่ครูมักใส่ออกนอกบ้าน และเป็นชุดเดียวกับที่มีเรื่องช่วยชิดจากอันธพาลในตลาด วันนั้นเกินแปดโมงเช้าแล้ว แต่ก็ยังไม่มีการเคารพธงชาติ ดูๆพวกครูกำลังวุ่นๆ วิ่งเข้าวิ่งออกทำอะไรกันอยู่ ไอ้ชิดมาถึงโรงเรียน ก็เอาแต่ร้องไห้ ผมกำลังคาดคั้นถามมันว่ามีอะไรหรือ ทันใดนั้นเองก็มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งมาถึงโรงเรียนและตะโกนบอกคนอื่นเสียงดังว่าครูแดงตายแล้ว พ่อกูกำลังจะไปซื้อผักที่ตลาดตอนตีสี่ ก็เห็นครูแดงนอนคว่ำหน้ากับพงหญ้าข้างถนน เลือดเปื้อนทั้งตัวไม่หายใจแล้ว พวกเราบางคนถึงกับร้องไห้โฮ และใครบางคนก็พูดขึ้น เอ๊ะ แต่เมื่อเช้าเราเห็นครูแดงโบกจราจรหน้าโรงเรียนนี่ แม้วันเวลาจะผ่านมานานเพียงใด แต่เรื่องนี้ทำให้ผมสะเทือนใจทุกครั้งเมื่อนึกถึง เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังเรื่องสยองจากคนรุ่นใหม่จนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ